นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้หน่อยนะครับนักข่าวดังเนี่ยเผยเลยนะว่าผีแดงแมนยูเนี่ยจ่อคว้าตัวเฟรงกี้เดยองครับค่าตัวประมาณ 70-80 ล้านยูโรเลยทีเดียวนะฮะ รายงานจากสเปนครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจ่อปิดดีลคว้าตัวเฟรงกี้เดยองนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของบาร์เซโลนาเนี่ยภายในเดือนนี้ด้วยนะครับ เกราร์ดโรเมโรนะครับนักข่าวชื่อดังสายบาร์เซโลนาเนี่ยรายงานว่าปีศาจแดงจ่อคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ไปร่วมทีมโดยมีโอกาสมากถึง 95% เลยทีเดียวนะที่จะได้ตัวเขา ต่างดาวครับจำเป็นต้องขายแข้งวัย 25 ปีออกจากทีมนะครับเพราะต้องการเงินเนี่ยเข้าไปช่วยพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรด้วยในตอนนี้นะครับ รายงานครับระบุว่าค่าตัวของดีลนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวประมาณ 70-80 ล้านยูโรเลยทีเดียวและดูเหมือนว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยจะเป็นผู้เล่นคนแรกที่กุนซือใหม่อย่างเอริกเทนฮากเนี่ยจะได้ตัวไปร่วมทีมที่แมนยูนะฮะ เดยองครับเคยร่วมงานกับเทนฮากครับที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาครับเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยราวประมาณ 75 ล้านยูโรนะฮะ ฤดูกาลนี้เนี่ยเฟรงกี้เดยองครับลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปแล้ว 45 นัดทุกรายการผลผลิตก็ยิงไป 4 ลูกนะครับจ่ายไปอีก 5 แอสซิสต์นะฮะก็ถือว่าฟอร์มดีอยู่นะสำหรับเฟรงกี้เดยองห้องเครื่องสำคัญของบาร์เซโลนาเลยในตอนนี้นะครับ ก็ 95% แล้วนะที่จะคว้าตัวไปสำหรับผีแดง ก็ได้ร่วมงานกับนายเก่าก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับเฟรงกี้เดยองน่าจะเฉิดฉายอยู่แล้วก็น่าจะดึงดอนนี่ฟรันเดอร์เบกกลับมาด้วยนะครับสำหรับที่ไปยืมตัวที่เอเวอร์ตันยืมตัวไปนะครับก็น่าจะเอามาเล่นด้วยนะครับเรามาดูกันว่าน่าจะมาอยู่กันที่แมนยูครับสำหรับเทนฮากกับเฟรงกี้เดยองนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะปิดดีลกันภายในเดือนนี้นะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะ